แกหาลองเลย
ป้องกันน้ำไหมพี่
ไม่รีบเลยเรา
ไปทางนี้ไปทางนี้ เก็บภาพเก็บเก็บภาพเลย
มาแล้วมันไล่มาแล้ว นี่แหละครับเขาบอกมีรางวัลที่หนึ่งก็ต้องเอาก่อน
ไม่รีบไม่รีบหรอกเรา ไม่รีบเราแต่เราห้ามแพ้เราไม่รีบ ยังไง
โอ้พี่นายนี่แหละมั้งแรงดี
ใครจะมาสู่เราได้แล้วสองโต่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
เออ ข้างหลังนี่มันยังไงยังไงเฮ้ย ลำหลังเนี่ยทางนู้นเนี่ย ผีพายฝั่งนู้นทำงานหน่อยครับผีพายฝั่ง
เอ่อตอนนี้คณะบุคลากรโรงเรียนโนนสูงนี่ครับอยู่บนลำน้ำเพชรบุรีนะครับพากันมาล่องแก่งเรือยางหกลำนะครับนะครับตอนนี้ก็กำลัง
กำลังช่วงกำลังช่วงครับ
เพิ่งเริ่มสตาร์ทนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ได้ผมพายให้ครับ
โอ้ยเหนื่อย
เอา
อ๋อ
ไหนบอกฟิตเอ๊ะพี่พุทธยังไงวะ
ผมวิทย์ขา
อ่ะกินน้ำลึกๆหน่อย
เฮ้ย
ผีพายหน้า
ใครใครใครแซงเรือแล้วนี่ไม่ได้นะไม่ได้ภาพนะบอกให้รู้ ห้ามแซง
โอ้ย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 
น้ำมันไม่ไหลเลยนะ
น้ำนิ่ง
มันไม่ไหลลึก
น้ำนิ่งไหลลึก
นู่นแหละข้างหน้า
โอ้ยพายเรือเล่นนะไม่ใช่ล่องแก่งหรอกมันไม่มีอะไรหรอก
นี่
ใครไม่มีอะไร
นี่แหละมันเหนื่อย